11 นี้เลือกตั้งประธานรุ่น ถึงคราวลุ้นเลือกผู้นำคนขยัน หนึ่งเสียงคุณมีค่ายิ่งกว่าคำ เลือกให้คม เลือกให้ตรง อย่าปล่อยผ่าน คือเบอร์กล้าเดินนำรุ่นไว้ กล้าแก้ไข กล้าชน ไม่หวั่นไหว ไม่หลอกฝัน ไม่ทิ้งใครสักวัน หากต้องเลือก เลือกคนจริง ขอเป็นฉัน อย่าลืมเลือกเบอร์ 10 กันด้วยนะครับ สวัสดีเจ้า LGBTQ อย่างเฮาก็มีจื้อว่า เด็กชายพีรวิชญ์ ทาอวน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/10 ยังไงแล้ววันที่ 11 นี้ อย่าลืมมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งประธานรุ่นด้วยนะครับ และอย่าลืมเลือกเบอร์ 10 ด้วยนะครับ ที่ 11 นี้อย่าลืมเลือกเบอร์ 10 กันนะครับ
อย่าลืมเลือกเบอร์ 10 กันนะครับ